เครื่อง Air Pure Carry เนี่ย ก็จะห้อยคอตลอด บางครั้งก็ไม่ได้สวมแมส คือพอสวมแมสแล้วมัน รู้สึกว่า หายใจไม่ค่อย ทั่วท้อง หายใจไม่เต็มปอด สู้ Air Pure Carry ไม่ได้ พอใส่ Air Pure Carry แล้วมันก็ หายใจโล่งแล้วก็มั่นใจไง คือถ้าไม่ใส่แล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจ <laughs> เมื่อคืนฝนตกวันนี้แดดออก แดดจ้าเลย Air Pure Carry มีคุณสมบัติสำคัญ2อย่าง ก็คือผลิตโอโซน คือผลิตโอโซนกับไอออนประจุลบ กำจัด ฝุ่นกำจัดเชื้อโรค กำจัดสารปนเปื้อนในอากาศ ช่วยให้ สิ่งที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมัน สะอาดแล้วก็มีพลัง ใส่แล้วมั่นใจถ้าอยากมั่นใจเหมือนผมก็ต้องซื้อไปใส่นะ 2,990 บาท ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ Perfect Life หมดหรือยังก็ไม่รู้นะ